ถ้าเปรียบลีกใหญ่ๆในฟุตบอลยุโรปเป็นห้องเรียนนะ ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนห้องคิงนะที่แบบว่ามีแต่แบบเด็กเก่งๆอยู่ทั้งนั้นเลยฮะเพราะต้องบอกว่าถ้าดูแต่ก่อนเนาะโอ้โหจะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่ทีมอะในพรีเมียร์ลีกที่มันจะดูเล่นเก่งมันจะอาจจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีรวมไปถึงแมนซิตี้อะไรพวกนี้ฮะแต่ต้องบอกว่ายุคสมัยนี้โดยเฉพาะในปีนี้โอ้โห คือขนาดแชมป์เก่าลิเวอร์พูลยังต้องปาดเหงื่อฮะเพราะว่านอกจากแมนซิตี้เชลซี เลสเตอร์ที่ต้องแข่งกันแล้วครับทีมที่อยู่ในระดับกลางๆก็ยกระดับขึ้นมาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมคริสตัลพาเลซนะฮะรวมไปถึงแอสตันวิลล่าที่ปีแล้วยังหนีตกชั้นอยู่เลยนะฮะก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ยากมากๆนะเรียกได้ว่าแข่งขันกันแบบสุดๆจริงๆนะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วแปดเกมด้วยกันฮะจ่าฝูงกลับกลายเป็นเลสเตอร์ซิตี้ฮะเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับดูซิปีนี้นี่จะไปได้ไกลแค่ไหนครับปีที่แล้วนี่ถ้าไม่แผ่วตอนปลายฤดูกาลนี้ต้องบอกมีลุ้นแชมป์นะดังนั้นปีนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหเลสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่ายังเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนเดิมฮะและทีมที่แรงขึ้นมาซะอย่างนั้นก็คือเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ของน้ำมูฮะตอนนี้ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะครับคือเก็บแต้มมาได้เรื่อยๆฮะเพราะต้องบอกว่าปีนี้เป็นการประสานงานที่ลงตัวมากๆของซอนฮึงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนครับอ่าคือช่วงที่ซอนยิงเยอะเคนก็อาจจะยิงไม่ได้แต่ว่าเป็นคนที่ช่วยแอสซิสต์ได้พอช่วงนี้ซอนไม่ยิงเคนก็ยิงได้ฮะโอ้โหพอเคนเนี่ยไม่เจ็บโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ อาวุธจัดหนักของทางสเปอร์เนี่ย โหดจริงๆเลยทีเดียวฮะส่วนลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็เสมอกับแมนซิตี้ไปนะเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงฮะแมนซิตี้จริงๆเขามีโอกาสชนะด้วยนะแต่ว่าเควินเดอบรอยน์ไม่ยิงถากเสาออกซะอย่างนั้นนะฮะก็เลยแบ่งแต้มกันไปฮะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ทีมใหญ่ก็ตัดแต้มกันเองเนาะอ่ะลิเวอร์พูลกับ แมนซิตี้ตัดแต้มกันนะส่วนแมนยูไนเต็ดก็ถือว่าเซฟโซชาไปได้ครับหลังจากที่บุกไปเอาชนะ เอเวอร์ตันได้ สามหนึ่ง แล้วก็เป็นการตัดแต้มเอเวอร์ตันให้กับทีมหัวตารางด้วยเรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยโอ้หลายๆทีมนี่เชียร์แมนยูเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นทีมอื่นๆน่ะที่ลุ้นแชมป์อยู่ลุ้นอันดับหัวตารางอยู่เชียร์แมนยูเพียบเลยเพราะว่าช่วยตัดแต้มเอเวอร์ตันให้นะครับส่วน อาร์เซนอลดิเมื่อคืนนี้อาทิตย์ที่แล้วแม่งชนะแมนยูที่บ้านโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วพอมาเมื่อคืนนี้แม่งแพ้วิลล่าคาบ้าน สามศูนย์ มันมันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เออก็ต้องบอกว่าเอ่อฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้คือบางทีสิ่งที่เราคิดว่าทีมนี้แม่งน่าจะชนะแม่งก็ไม่ชนะฮะแล้วก็ทีมนี้ที่คิดว่าเอ่อจะแพ้แม่งดันชนะชนะซะอย่างนั้นเก็บแต้มได้ซะอย่างนั้นเล่นดีซะอย่างนั้นฮะก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ ถือว่าพลิกโผพอสมควรในบางคู่นะฮะส่วนคู่ที่ไม่พลิกโผก็จะพวกสเปอร์ที่เก็บชัยชนะไปได้เลสเตอร์ที่ก็ชนะไปได้นะเซาท์แฮมป์ตันที่ก็แรงขึ้นมาครับมียึดจ่าฝูงไปเมื่อตอนวันศุกร์ อยู่ประมาณหนึ่งวันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แรงขึ้นมาเรียกได้ว่าปีนี้ โหดจริงๆสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็ตอนแรกหลายๆปีก่อนมีเรียก top four ใช่ไหมปีที่แล้วเรียก top six อ่ะดูซิว่าปีนี้แม่งจะเรียก top อะไรจะเป็น top สิบไปเลยหรือเปล่าฮะก็เดี๋ยวคงต้องรอลุ้นก่อนกันต่อไปนะซึ่งเดี๋ยวนัดหน้าจะกลับมาเตะในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับผมเพราะว่าจะมีศึกฟุตบอลทีมชาติเนี่ยมาคั่นตรงกลางนะฮะก็ถือว่าเป็นการให้แต่ละทีมได้ พักนักเตะแล้วก็พักทีมนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ติดทีมชาตินะ ก็ถือว่ามีการ จูนจูนทีมกันใหม่ใครที่ฟอร์มไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวสองอาทิตย์ว่ากันแล้วก็ใครที่ฟอร์มดีต่อเนื่องก็เดี๋ยวมารอดูอีกสองอาทิตย์ว่าจะกลับมาได้หรือจะแบบยังคงเล่นดีเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอย่างเช่นแมนยูอย่างเงี้ยอ่ะหลังจากที่วน loop เซฟโซชามาได้แล้วนัดหน้าเจอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะรอดหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องตามดูกันต่อไปนะก็คงจะเหงาๆหน่อยในอีกสองสัปดาห์นับต่อจากนี้